มาส่งให้เมื่อวานนี่
อันนี้เป็นจากเฉียง ผานยังใหม่อยู่สังเกตใบไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ นี่สังเกตใบหลังเนี่ยฮะ ใบไม่ค่อยลื่น มันยังหนืดอยู่นะใบผาน เอาละครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับนุรถไถมือสองครับผม พามาชม ISEKI NT554 วันนี้ เปลี่ยนใบผานนะครับ ผานตาม้าบินเพกาซัสยังไม่ได้แกะเลย ผานพวกนี้ไถไป2 ไร่ ต้นข้าวโพดเยอะจัด เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวลองเปลี่ยนใบผานกันดูครับ ขั้นตอนแรกนะฮะการที่เราจะเปลี่ยนใบผานใหม่ เราต้องเอาใบผานเก่าออกก่อน นี่4 ใบเลยนะครับอันนี้เป็นผาน4 ใบ 22นี่เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผานม้าบินเพกาซัสหน้าตาจะเป็นยังไง ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยครับผมคลิปนี้ ผานใหม่ๆดีๆนะเพิ่งถ่ายได้เท่าไหร่นะ2 ไร่
2 ไร่2 ไร่
เท่าไหร่นะ4 ใบนี่รวมส่งทั้งหมดแล้ว
7,000
ขาด 8,000 อยู่4 บาท นี่นะ ถอดใบเก่าออกจนหมดแล้ว ยังใหม่ๆอยู่เลย อันนี้ทำอะไรขายหรือเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
โอ้
อันนี้นี่เปิดลุ้นเดี๋ยวไปเอาคัตเตอร์มาให้
มีเตอร์ไหม
เอาให้เปิดเลยเปิดลุ้นเลย
นี่อ่ะ โอ้แต่ขนส่งไวนะ วัน มาส่งให้เมื่อวานนี่
อันนี้เป็นจากเฉียง
เฉียงครับ
ลักษณะการโค้งของผาน
มาดูครับอ่ะ
เทียบได้ไหมเทียบได้ไหมอยากจะเทียบกับไอ้นุ่นน่ะ
เอามาวางคู่กันเลย
เหมือนแบกว่าเนาะ
เดี๋ยวดู เอาวางทับกันไหมหรือว่า
ใช่ เอา
อันนี้
ใช่เอาอันโค้งมากวางก่อน
เฮ้ยทำไมดูใบมันเล็กจังวะอ๋อมัน
เท่ากันไหม โอ้นี่ดูตรงนี้
ไอ้นี่ดูมันแต่มันไม่ถ้ามันโค้งเท่ากันมันก็ต้องเท่ากันดิ
ใช่แต่อันนี้เราเอาขอเอาเพกาซัสวางก่อนปั๊บ
อ่ะอันนี้วางทับแล้ว
วางเลย
โอ้
เพกาซัสจะโค้งน้อยกว่านะครับ
ดู โค้งน้องกว่า
นี่ไม่สนิทกัน
เออโค้งน้อยกว่าว่ะแต่มันเป็นคมใน
แล้วอันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
อันนี้
ใบเดิมยี่ห้ออะไรวะนี่เลยจิงโจ้นะ
สามมิตร
อ๋อสามเม็ดเหรอ
จิงโจ้ไหมอ่ะ
สามเม็ดน่าจะเป็น
ใช่ ส่วนอันนี้เป็นจักรเขาเรียกอะไรนะจักรเฉียงเหรอ
จากเฉียงครับจากเฉียง
จักรเฉียงเพกาซัส เดี๋ยวขออนุญาตใส่ก่อนสักครู่นะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วกับ การใส่ผาน ม้าบินเพกาซัสนะครับผมจานไถ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะรอยไถเงินล้านไง
อ๋อ
นี่ รอยไถเงินล้าน
เออ
แต่ดูแล้วน่าจะไม่ถึงล้านอ่ะใบหมดก่อน
นี่หรือเปล่า
<laughs> ดูจากที่ดูนะจากใส่แล้วดูเนี่ยใบผานมันโค้งน้อยกว่าเดิม หลอกตาเราว่าใบผานมันเล็กนะ ดูแล้วหลอนตาไปยังไงก็ไม่รู้
โอ้เนื้อบล็อกมันหนักจัด
เดี๋ยวลองดูตอนไถอีกทีนะครับผม อันนี้นะครับเรามาลองหน้างานจริงกันเลยนะครับกับผานจานพนมนี่เลย มาลองกับ ผานไถม้าบินเพกาซัสนะครับ กับ ISEKI NT554 ผาน4ใบ22นะครับ ต่อสั่งข้าวโพดเยอะๆอย่างนี้เลย
ไอ้กล้องต้องแรงๆหน่อย
ผานยังใหม่อยู่สังเกตใบไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่ นี่สังเกตใบหลังนี่ฮะ ใบไม่ค่อยลื่น มันยังหนืดอยู่นะใบผาน ไถไม่เข้าครับผมไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ รอฝนไม่ไหว เอาเลย ดีกว่ารอฝน รอฝนเมื่อไหร่ไม่รู้จะตกมันเหมือนกัน ไม่ค่อยกบสักเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยกบนี่ผมไม่แน่ใจว่า เป็นที่ใบหรือเป็นที่โค้งผาน เนี่ย เดี๋ยวรอให้รถกลับมาอีกทีแล้วกัน กลับมาแล้วครับ เนี่ยรถก็ใหม่นะครับคนก็ใหม่เหมือนกัน มือใหม่ทั้งคู่ ถ้าใครเคยติดตามผมคลิปนี้คลิปที่ผ่านๆมานะครับ สังเกตว่าจะมีฟอร์ดเพาเดียวที่เคยไถด้วย ที่เป็น6610ที่ผมเพิ่งขายไปฮะ นี่เขาออกคันนี้ละ ขายไปออกคันนี้ ก็ตัดหญ้าดีเหมือนกันครับผมตัดต้นข้าวโพดดีอยู่ดีกว่าใบกลมเยอะเลยครับ ใบกลมตัดยากนะครับ มาส่วนใหญ่จะลากหอบมากกว่าถ้าเป็นใบกลม นี่ สอบถามนะครับสอบถามหน่อย
ครับผม
เป็นยังไงถ้าเทียบกับใบกลม
โอ้ดีกว่าเยอะเลยใบกลมนี่วิ่งไป 3-4 เมตรติด 3-4 เมตรติด
โอ้
ครับผม
ลองดูครับลองดู ฝากถึงม้าบินเพกาซัสนะครับเผื่อสปอนเซอร์จะเข้าอีกสักชุดหนึ่งนี่ใบผาน รอยไถเงินล้านนะครับคอนเซปต์เขา ถ้าเพกาซัสเห็นติดต่อมานะครับส่งใบผานมาได้ <laughs> ก็จะเข้าไม่เท่าไหร่ครับผม แต่จะเน้นแบบ นี่หอบอีกแล้วแต่ก็ดีกว่าเก่าเยอะเลยครับสาเหตุที่หอบผมมองว่า หมายถึงว่าใส่ใบจักรแล้วทำไมยังหอบอีกเนื่องจากใบผานไม่ลื่นสังเกตดูใบผาน นิดหน่อยก็ไม่หมุนละเพราะว่าใบมันตึงมาก ผานเป็นผานใหม่ครับผมมันแน่นอยู่ แล้วดินไม่แข็งมากแปลงนี้ ดิน แต่รอบที่แล้วใส่1,300ทำข้าวโพดน้ำหยดไปฝนไม่เคยตกใส่เลย ดินก็ยังไม่แน่นนะครับผม พาชมกันอีก อันนี้ก็จะเป็นผานน่าจะเป็นผาน KK นะครับ มากับอีซากิ เดินตามให้ดูกันไปเลย โอ้ถึงต้องเข้าก็เข้านะครับ อยู่กับม้าบินเพกาซัสนะครับ แม่ถ้าได้อะไรถ่วงผ่านซะหน่อยนะ ผมว่าเข้าดีกว่านี้เลย เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมลองขึ้นผ่านให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวเปลี่ยนมุมดีกว่า ขอเปลี่ยนมุมหน่อย เนี่ยจะสับหญ้านะครับ สับหญ้าสับต้นข้าวโพด นี่ กำลังเหลือเฟืออยู่นะครับ NT554 อ่ะนี่ใกล้มืดแล้วผมขอลองเองเลย ไม่เคยขับเหมือนกัน ขับเป็นป่ะไม่รู้ อันนี้ไม่ต้องเลี้ยงเนาะ ไม่ต้องเลี้ยงเลย ขอปรับเบาะนิดนึง โอ้รถใหม่เขานี่ เนี่ย นี่เกียร์หนึ่งนะครับ นี่เกียร์หนึ่งหนึ่งกระต่าย เวียนไฟ เขาพาถ่ายอย่างงี้อ้าว ทำตามเขา รอบเครื่องไปประมาณ 1,500 นะครับ ก็แอบตัวเบาไปนิดนึงแต่น้ำหนักรถนี่หนักกว่าคูโบต้าแน่นอน ประมาณนี้ครับผมขับอยู่ น่าจะมองมุมกล้องไม่ถนัด นี่ฮะนี่ก็ได้เวลาจะพบค่ำละ เวลานี้เป็นเวลา 6:46 เริ่มมืดละ เดี๋ยวผมจะได้หนีละหนีกลับละ นี่ ขอเป็นคลิปช็อตนี้ขอเป็นปิดคลิปเลย อยู่กับ ISEKI NT นะครับ554ผาน4ใบม้าบินเพกาซัส ขอปิดคลิปกันเลยละกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับเราไม่ได้ขายรถไถอย่างเดียว เราหาคลิปที่มันสร้างสรรค์สนุกสนุก บันเทิงมาให้ทุกท่านรับชมกันเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ